อ้วน แม่งเช่ารถไปทำอะไรไม่รู้ เฮ้ยพี่โบเดี๋ยวชน โอ้ย ว้าว
เฮ้ยมาเอาไอ้ลุยทำขนาดนี้เหรอ
เย็ดแม่ยกไม่ดูน้ำหนักตัวเองเลย
เอ๊ะ
เฮ้ย
โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ
ก็สวัสดีด้วยครับวันนี้อยู่พวกเรานะครับคนเดิมๆนะครับวันนี้เราจะมารีวิวรถรถ
ขอขอไอ้เฮียหลุยขอไอ้สัตว์นรกไอ้เด็กเฮียไอ้ลูกเวน
รถ รถ รถอะไรรถอะไร
เศษเล็กไม่ใช่รถ
คือแม่งตังอะแม่งแทนที่เอาไปทำอะไรก็ได้เว้ยแต่ว่าเอาไปขับรถอะเอาเงินมาแต่งรถอะผมไม่แนะนำครับมันอาจจะไปถึงทางที่เราจะไปก็จริงอะแต่มันไม่ไปถึงฝันแน่นอนครับทุกคน
เฮ้ยเจ็บเยี่ยวอ่ะนี่ที่เยี่ยว
รถเนี่ยครับมันซื้อมาทั้งหมดสามหมื่นนะครับสามหมื่นใครไปย้อนดูคลิปได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูลองขอสตาร์ทดูก่อนได้ไหม
เอาดิ
แล้วมันอยู่ไหนอะ
มันอยู่บ้านซื้อมาหมดสามหมื่นนะครับแต่งไปก็เกือบ
เฮ้ย กูลองสตาร์ทดูได้ไหม
สี่หมื่นแล้วนะมันแต่งไปเพิ่มเป็นหมื่นอะไม่รู้นะมัน
อะไรเฮ้ยแล้วทำไมขาตั้งมันเป็นอย่างเงี้ยกูสตาร์ทแล้วอะ
มันติดไอ้นั่นไง มันลอยนะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่รถเรา
แล้วท่อโคตรดังอ่ะบอกเลยตำรวจจับแน่อย่างเงี้ย
อันนี้โชว์บิดโชว์เด็กไป
เหี้ยโคตรดัง
อันนี้อันนี้ท่อมันเสียงมันฝั่งนี้หรือฝั่งนี้เนี่ย
ไม่รู้
มันออกสองฝั่งเลย
แม่งยึดเสียงดังจริง
ออกสองฝั่งเลยเมื่อกี้
เก่งเอาท่อ
ไม่เป็นไรไม่ใช่รถกู
เอาท่อจูเพื่อนี่ครับ
ไอ้ไหนไอ้ไหนไหนมันมันก็ไม่อยู่จะถอดให้ไม่หมดเลยไม่ล่ะเหลือแค่เศษเล็กอะ เอาหน้ากากออกเอาพวกไฟเบอร์ออก
รถมันก็มีประมาณนี้ครับลงล้อนะครับทุกคน
เฮ้ยมึงเรียกมันมารีวิวดิมึงโทรเรียกมันเลยมารีวิวดิเดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันตื่นมามันไม่เห็นรถมันเดี๋ยว
มันโทรมาอยู่แล้วแหละมันโทรมาอยู่แล้วแหละ
ไวๆมึงก็โทรหามันเลย
จะให้ดุยไปรับมัน มันก็เปลี่ยนท่อไอ้เปลี่ยนเปลี่ยนท่อนะครับไม่ได้ท่อ
เฮ้ยเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งมัน มันโทรมา
รถอ่ะ
อยู่ไหนนี่
เอาโทรไปแล้ว
อยู่บ้านเอารถมา
อะไรนะ
อยู่บ้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนก็ได้
แล้วมึงเห็นรถมึงไหมล่ะ
เอารถมา
รถไหล
เร็ว
ไม่เอา
เอามา
เอามายังไงมันรถมึงอยู่ใต้คอมเมนต์หมดแล้ว
มึงเจอตำรวจแน่กูจะเอาตำรวจไปจับมึง
เอามาครับเอามาครับ งั้นผมเอาปากกาไปขูดมาแต่งนะ
ได้ไม่อยากได้มึงมาลานกว้างเลยแค่นั้นแหละให้ดุยไปรับละ
ได้แก่
แก่พ่อมึงเดี๋ยวมึงมากูเชก
โอเคครับเดี๋ยวรอมันมานะครับทุกคน
เอามาเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวให้กูบอกก่อน
อะไร ครับ มึงอาบน้ำยัง
บอกตัวมึงอ่ะ
โอ้
เอาเอา
โห
มึงอาบน้ำยัง
รถมาครับไม่ไม่ไม่ให้ละ
เป็นไรนะเฮ้ย กูแค่ เฮ้ย กูแค่เอามารีวิวเฉยๆสัตว์
เออมึงห่วงนักหนา
เออ
หลุยพี่มีอะไรจะบอก
พี่ตาผมมีอะไรบอก
มึงมึงบอกมึงแต่งไปหมดกี่บาทมึงแต่ง
มึงบอกมึงบอกใครมึงเรียกใครแก่
มึงแต่งไปหมดกี่บาท
ไม่ได้บอกทิปบอก
อันนี้ อันนี้ถ่ายคลิปแล้วนะ ลงช่องไอโบรีวิวให้โบฟังแล้วก็คนดูดูให้หน่อยได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้แบบไม่แกล้งไม่อะไรเลย
เดี๋ยวมีคนแต่งตาม
มันไม่มีหรอกใครไม่มีใครทำเหมือนมึงหรอกสภาพแบบนี้
อะไรครับเป็นหมื่นนะทำไมอ่ะ
เออ
ของแท้
อันไหนรีวิวดิเป็นหมื่นนะกูดูดิอ่ะพวงมาลัยแล้วยี่สิบบาท
เอาอะไรอ่ะ อ่ะ
ทำทรง
พวงมาลัยสิบห้าบาท
เนี่ย
เฮ้ยมึงยืนนิ่งๆดิมึงจะเดินไปไหนอะเฮ้ย
พวงมาลัยเนี่ยยี่สิบ
เมาเนื้อ
อะไรเป็นอะไรมึง
<laughs>
เอารีวิวดีๆ
เร็วรีวิวรีวิวดีๆ
เอาจากไหนก่อนนะ
เอาจากเอาจากข้างหน้าเลย
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่นั้นน่ะข้างหน้าน่ะตั้งแต่นี้ไป
ไม่แกล้งนะ
อ่า
เออ
ล้อสองข้าง
อ่า
อ่า
พันแปด
อ่า
ของอะไรไม่รู้อะ
ของบาง
อ่าแต่
แต่แม่ง
ไทยเหรอ
ไม่รู้แหละของต้อแหลแล้วหนึ่ง
เอาของบางไทย
แต่ไม่บอกแล้วกัน
อ่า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 แล้วไงต่อยัง
แล้วก็ท่อ มัดจำเขาไปห้าร้อยจ่ายต่อหน้าอีกพันเก้า
โอ้โห
ถ้ามีมัดจำได้เหรอ
มีถามพี่ซี
มาจับไปกี่ร้อยนะ
ห้าร้อย
แล้วจ่ายอะไรอีก
แล้วก็
จ่าย
โช้ค เอส พี เอ็น ตัวใหม่สองพัน
มึงรู้ดีแท้วะ
อืม
เอารู้ดิ
แล้วอะไรอีก
อะไรอีกอ่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็
ยัดแม่กูนึกว่าแต่อ๋อแล้วเนี่ย
ปลอกแฮนด์ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะร้อยแปดสิบบาท
ร้อยห้าสิบ
เฮ้ย กูเห็นไปซื้อเซฟวันมาอย่างแรกเลยเนี่ยแปดสิบบาท
ใช่ซื้อเซวันไม่มีอะไรให้รีวิวแล้วอ่ะ
กูอยากจะบอกว่ารถแม่งดูสภาพภายในดิทุกคน
แล้วพ่อ
โอ้โห
ได้ทำเครื่องมาไหมเนี่ย
เออ
ไม่ได้ทำ
แล้วทำไมมันแรงจัง
ถ้าถ้าถ้ากูยกถ้าถ้าถ้ากูขับเป็นไรไหม
อยากรู้เหรอ
แล้วสวิงอาร์มึงอะ
สวิงอาร์มไหนพี่ อ๋ออาร์ม
อันนุยอันนุยเหรอสองพัน
เท่าไหร่วะ ฮะ
สองพัน
ไม่รู้ลืมว่ะตัวเอ้ยหนุ่ยพันกว่าบาท
เฮ้ย แล้วกูถามมึงหน่อยทำไมมึงถึงต้องเรียกเรียกเลือกเวฟอ่ะ
อยากได้มานานแล้วไงอะแต่ว่าแม่ไม่ซื้อให้
เอาไอ้เหี้ยใครมาซื้อให้บ้าไปกูก็ไม่ซื้อหรอกกูก็ไม่ซื้อให้หรอกไอ้เหี้ยลูก
ไม่ใช่ครับตอนแรกซื้อมาแล้วรอบหนึ่งเพื่อนเอาไปชนมา
เด็กเปรต แล้วถ้าถ้าถ้ากูขับรถเป็นอะไรไหมเนี่ย
เป็นไม่ได้โช้คมันติดเตี้ยแล้ว
ใช่หรอ
พี่ดูน้ำหนักพี่ด้วยไปวิ่งมั่ง
โอ้โห
ถึงจะได้ขับตัวแรง
กูเลิกวิ่งนานแล้วตั้งแต่กูรู้แล้วกูวิ่งแล้วกูไม่ได้ความรักกูไม่วิ่งอีกเลย
<laughs> บาดใจจริง
ปากต่อแหละ
มีไปไหน เนี่ยมันสัญญาสตาร์เยอะมันคูดเป็นร้อยหมดแล้วเนี่ย
เว้ยรถอะไรวะเนี่ยแม่งไม่มีอะไรดีเลย
ยามันแรงยาว
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่งพุ่งจริงอ่ะพุ่งเข้าป่าพุ่งจริงด้วยรถอะยกล้อทีนึงดิ
ได้ ทีเดียวนะ
ไม่ได้ไม่ทีเดียว ได้ปะ
ดูน้ำหนักพี่ด้วยเดี๋ยวก็หงายท้อง
แล้วไงหรอ
ดูน้ำหนักพี่ด้วยไปขับกับไปขับกับบิ๊กไบค์นุ่น
กุญแจอยู่ที่กูครับ บิ๊กไบค์หรอได้เข้าบิ๊กไบค์ใช่ไหม สัตว์เอ้ยมันไส้ไว้เหี้ย
เอาดิเอาสักทีเถอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกระสุนเยอะด้วย มีรั่ว
คุย
ไม่ได้หลุยงอมเลย
อ้วน แม่งเช่ารถไปทำอะไรไม่รู้ เฮ้ยพี่โบเดี๋ยวชน
ฮะ ตอนนี้ มีไหมอะ
เฮ้ยแก้วแก้ว
แก้วแก้วไว้ระวังแก้ว
วิแก้วเต็มเลยเชี่ยแก้วเต็มเลย
มีไหม มีไหม มีไหม
อย่าอย่า
เฮ้ยหนามหนามเต็มเลย หนามเต็มเลย
ไม่ใช่ อย่าห้าวใช่ป่ะเข้าใจอะวันหลังอะ
มึงอะอย่าห้าว
ยกล้อจนแบบ
เมื่อก่อนมีชื่อไหมเมื่อก่อนมีฉายาไหมเมื่อก่อน
ตำรวจ
กูว่าวางวางวางรถแล้วเคลียร์ดีกว่า
กูยกล้อตั้งแต่ นี่ไม่อยากพูดหรอกตัดเลย รถมึงไม่แรงหรอก
เอางี้เอางี้แพ้ยึดท่อไปเลยแบบแพ้เสียอะไรอะไรสักอย่างอ่ะถ้าเลือกอ่ะ
รถรถแยะ ไม่เอาอะไรผมแพงกว่าเยอะ
โอ้โหโหแพงกว่ารถไอ้บุยเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้กี่วันกี่วันแล้วนะคันนี้
โอ้ผ่านสี่วันอะสี่ห้าวันอะ
ประมาณ สี่วันแล้วครับ
โอ้สี่วันหมดเป็นหมื่น
โอ้ยแต่แต่ว่าตื่นเช้าทุกวันเลย
เออ
เช็ดรถ
อ้าวคนคนคนเขาขยันเนาะ
มันละเมอด้วยเหรอ
เออวันนั้นผมนอนอยู่นะครับตีสี่ พี่รับของเลยเด้อตีสี่นะครับแฟนมาส่งตีสี่ผมไม่เคยเจอที่ไหนมาส่ง
อะไรครับก็ต้องบอกเตือนไว้ไงเดี๋ยวแบบว่าแฟดเข้ามาไม่เจออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ไม่เจอได้ไงตีสี่ครับเอางี้กูซื้อต่อได้ไหม
ไม่ได้
เอา
ถ้าขายก็เจ็ดหมื่นอ่ะ
โอ้โ
เอาไหม
โอ้เจ็ดแม่กูซื้อคันใหม่ดีกว่าพ่อไปซื้อเจ็ดหมื่น
ห นู่นน่ะนู่นคันนู่นน่ะเจ็ดหมื่นน่ะ
มึงไปคุยกับใครนะมึงคุยกับใครมึงคุยกับมังเงกกูไม่ละเจ็ดเจ็ดหมื่นน่ะ
ไม่แรงครับ เอาผมจะขายอ่ะ
แลกกับมาแตงเหรอวะ
เออผมแลกกับมาแต่ง
ไม่เอาหรอกกูไปเว็บขี่กากขี่ห้างเหี้ยอะไรเนี่ย
คือคุณยังขี่จะล่มอยู่เลย
ฮะ
แต่ว่ากูบอกเลยนะว่าถ้ามึงเปลี่ยนท่อใบนี้นะห้ามออกนะครับตอนคืน
ยุ่ง
อ้าวอ่ะกูหวังดีนะ
เออ เออ
กูหวังดีนะมึงโดนมึงโดนเขาด่าพ่อนะ
ไปกลับบ้านเราดีกว่าลูกรักนั่งเลยอะไร
ลงไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตากินนมเปล่า
เฮ้ยไหนชงนมตรงไหน
เดี๋ยวชงนมให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไปไร
ไหนลองยัดเข้าไปดิพี่อยากรู้มันลึกแค่ไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันล่นไป
เออเออเออ
เอาไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยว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 เจอเดี๋ยวเจอกูต่อยเดี๋ยวเจอกูต่อย
เออ
สัตว์ที่มันไส้อยู่ที่เหี้ย
ก่อนไปอ่ะก่อนปิดคลิปเอาขอแรงๆแม่งสักทีตรงหินนะ
เออคอยนู่น ผมจะแว้นตรงนู้นให้ดู
โอ้ย เบา
เฮ้ยมันทำไมรู้ชอบขนาดนี้เหรอ
เย็ดแม่ยกไม่ดูน้ำหนักตัวเองเลย
เอ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเบา
ล้อใหม่หรือล้อใหม่น่ะ ไอ้กูขอถามอย่างหนึ่งได้ไหมก่อนปิดคลิปเนี่ยไอ้เหี้ยนี่คือท่อมันขาดหรือว่ามึงไม่ได้ใส่
เป็นห่วงชิบหาย อะไรครับ
สายเหี้ยเนี่ย
ไหนอะ
เนี่ยเนี่ย
เออ
เอามันคนเล่นเขารู้กันครับไม่ต้องใส่
อ๋อเย็ดแม่มันมาเล่นกับกูหน่อยมามาเล่นเขกบาลนั่นกูเนี่ย
เอาไม่ ถ้างั้นไม่ได้ใช้ตัดออกไหมล่ะมีกรรไกรในรถ
เอ้ยไม่เอาไม่เอา
เออเอาไหมเดี๋ยวกูดึงแม่งตรงนี้เลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะสองระบบ
โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับรถกากากกังๆนะครับบอกเลยว่าถ้าไปแบบนี้แบบยังมันยังไม่ค่อยเจอเพื่อนไงแต่ถ้ากลับลาดลีแล้วฮู้ บอกเลยว่า
ว่าเข้าบ้านไม่ไม่เข้ามันที่ไม่เข้าบ้านนะนอนก็อู่
เออ
แม่ครับแม่ครับ
ตื่นมาปุ๊บข้าวจานเช็ดรถยับไม่ต้องทำอะไรแล้วสบาย
แบบจะส่งสปอนเซอร์ทอดเจมก็ส่งมาได้ครับ
โอ้มีมีฝากด้วย
ฝากด้วยฝากชอบเจมด้วย
ดูนะครับทอดเจมดีที่สุดละที่ใส่มา
โอเคนะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กด subscribe นะครับแจกฟรีนะครับทุกคน
กูเพิ่งใส่วันแรก
นี่นะครับ
แจกฟรีนะครับเฮ้ยอะไรเฮ้ยไม่ได้สปอนเซอร์อย่าอย่า
เอา นี่นะครับกางเกงกางเกงเปื้อนน้ำเมือกครับกางเกง
ขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ส่งเสื้อมาให้นะครับ
เท่าไหร่เนี่ยตัวเท่าไหร่เนี่ย
ขอบคุณครับ ตอนละสองร้อยเองขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ถ้าสนใจก็ ดี เอ็ม ไปนะครับทุกคน
หัวใจดวงนี้ผมยกให้เธอคนเดียวเรื่องรักมันเศร้าอยากยกเราเพียวรู้ว่าการมีรักมันเจ็บได้ใจคนนี้มันก็ยอมทั้งใจก็มีแค่เธอคนเดียวไม่คิดที่จะมีสองเธอต้องการอะไรจะให้ทุกอย่างเลยเธออย่ายิ้มแบบนี้